สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกพระคุณบายกะฉ่อน เรายังเกาะติดสถานการณ์ที่สมยศโลหะกิจนะครับผมเป็นโรงหลอมนะครับผมอ่ะเรายังทำการหลอมไปเรื่อยๆนะครับต่อเนื่องเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับผมหลวงปู่เนียมวัดน้อยนะครับซึ่งทางกะฉ่อนดอทคอมได้นำไปปั๊มเป็นเหรียญแล้วสององค์นะครับและมวลสารที่เหลือเราก็จะนำไปหลอมเพื่อเป็นมวลสารต่อไปนะครับอ่าทีมงานครับนี่นี่นะครับหลวงปู่เนียมนะครับผมอ่า และ ที่เห็นอยู่ในมือของผมนี่นะครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับนี่ พระเป็นกรุพระกรุเก่านะครับนับเป็นร้อยร้อยปีนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเอาละครับใส่ไปเลยครับทีมงานครับอ้าวนี่ใส่กันจริงๆใส่กันเห็นเห็นนะครับท่านผู้ชมครับเอาละโอ้โหเข้าเครื่องหลอมเรียบร้อยนะครับผมนี่ใช้ความร้อนนะครับโอ้โห สุดยอดอือหือ หลอมไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ทีมงานของเราก็โอ้โห หลอมไปเรื่อยๆครับ เราทำกันจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับหลอมกันจริงๆนะครับมวลสารที่ทางกะฉ่อนดอทคอมนั้นได้รับบริจาคมานะครับ เราจะไม่เก็บไว้แม้แต่ชิ้นเดียวนะครับเราจะนำมาหลอมให้หมดนะครับผมอ้าวเราทำกันจริงๆครับท่านผู้ชมครับที่อื่น